สวัสดีครับผมคือดิจิวและเราก็กลับมาสู่ R. V. หลังจากที่ไม่ได้เล่นมานานโอ้เข้ามารีแลงเฉยๆตกไปพัตินัมเลยอืมคิวเรย,นะย์แต่อีะได้ได้ต่อไปทำอะไร

Into the shadows I'm mm -hmm. Keep a. <It> Chaos <can cook food together> reigns It's over I'm watching you How many more? Bumbling Dumb Dumb Total Thief The tower has been destroyed Will I get the Q-Ren? An ally has been defeated 3 2 1

has been defeated the tower has been destroyed and an enemy has been defeated ultimate ultimate double kill shut down hi ว่าไงคุณจุดแั่จะมาุำแต่ก็ได้มาแตงแค่มาโอ้ยแรงใช่ย,อย,อย,อย่อยไม่ไม่สุดยอดมากเฮ้ยจบได้ครับ ในด,ดาวโอเคเดี๋ยวผมขอเวลาไปปั่นแรงก่อนนะก็ไม่ได้เล่นมาหลายซีซั่นนะครับเข้ามาล็อกอินแล้วก็รีแรงแล้วก็ไม่เล่นแล้วก็เข้ามารีแรงจนมันตกมาที่แพทติ้มเดี๋ยวขอเวลาขึ้นไปแรงบนบนก่อนนะครับ14คิวตายสช่ดย8ตอนนี้ยังง่ายๆอยู่นะครับเดี๋ยวแรงสูงสูงไปเดี๋ยวจะตายเยอะขึ้นกว่านี้ ค่าได้เท่าไรตายเท่านั้น